แต่มันเจ้ากับผ้าผมมาบำบากลำบนเนาะนอนอยู่เฮียนดีๆแล้วก็แล้ว
ขุดหลุมซะนี่ใช้เวลา2 ชั่วโมงนี่
ห่วยลองเบิ่งแล้ว
ขัดหลุมแนวอื่น
เจ้าเห็นว่าขี้ดินแห่ได้นี่
ขัดหลุมแนวอื่นคือบ่ได้ขุด
มันบ่ได้ขุดเนาะมันตกลงโลด
โอ้ยกูเงินหลายบักเลี้ยว เลี้ยงลูกเลี้ยงเนื้อคุ้มมาและละ
บ่
โอ้ตาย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 
ซื้อกินเอาเขาบ่ได้มาหาดอกเขาซื้อกินเอา
มามีดมามีดมา มีดมาอยู่ไหม โอ้ยขี้ไล่แต่ว่า
มันก็บ่แล้วย้อนนี่ล่ะ
ใส่ขุดหลุมพี่น้องเอ้ย2 ชั่วโมงแล้วจะได้อยู่บ่ล่ะยี่ละ จะได้อยู่บ่เฮียนเฮียน <laughs> ข้างเต้นมึงได้อยู่บ่
บ่จ้า
กินปลาครับมากินปลา กินปลาเคลื่อนลำเปล่าครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวครับมื่อนี้ มากับลูกสาวกับลูกไส้ครับนั่นลูกไส้อยู่หันครับ ไส้ครับ คนหลุมอยู่2 ชั่วโมงแล้วครับเราจะได้หลุมเดียวหลุมที่สอง สี่เป็น4 ชั่วโมงแล้วยังสิได้อยู่พี่น้องเอ้ย โอเคพาลูกพาต่อมาลำบากลำบนนักเทีย พาเขามาใส่ชีวิตครับทั้งคนหลุมทั้งจมง่ายหนาขึ้นได้ละ จะเลี้ยงกูมาละ
บ่
แต่แม่งที่ตายแท้มั้ง
ขอเซเว่นอย่างเดียว
อืม
ครับ เซียนนานานักตกปลาทุกท่านครับวันนี้ พ่ออ้วนแดนดอกคูณครับผมช่องอ้วนแดนดอกคูณครับ มาตกปลาหมายเขื่อนลำเปาครับผมตรงนี้เป็นหาด บอกว่าหาดสวนแก้วครับผมหาดสวนแก้วเป็น ฝั่งตรงข้ามกับสะพานเทพสุดานะครับผมถ้าอยู่ตรงฝั่งนั้นก็จะเป็นสะพานเทพสุดาครับวันนี้มา หมายหน้าดินครับผมมาเล่นปลากระมังครับ วันนี้ลงเบ็ดทั้งหมด7นะครับผม7คันนะครับ เหยื่อก็เหยื่อสูตรธรรมชาตินี่แหละครับผม หมักลำหมักอะไรก็ซื้อเหยื่อมาตามร้านค้าทั่วไปครับ วันนี้จะหมานหรือไม่หมานนะครับผมลงเหยื่อเสร็จแล้วครับ รอตามผลงานนะครับผมขอบคุณครับ ไปแล้วครับผม กระมังครับกระมัง นะครับ
โทรศัพท์เจ้าเดี๋ยวนี้
แกก็ขอตัวไปรับโทรศัพท์ ป้าหายไปไม่นานครับ เดินออกมา หนูหนู พอดีคนที่จองไว้อะเขาโทรมายกเลิกแล้วเขาไม่เอาแล้วเขาได้แล้วเขาได้ที่อื่น
ก็หน่อยลงหน่อยลงแต่บัดนี้ นะครับ กระมังครับผมกระมังครับ
หนุ่มก็โอเคนะครับป้าดูห้อง ห้องเนี่ย
กระมังครับผมกระมังครับ มันหมานครับมันหมานครับเมียหมานครับเมียหมาน เมียน้องมิวครับ มาแล้วครับ เหยื่อน้องมิวครับเหยื่อน้องมิวน้องมิวเป็นคนคั่นเองนะครับคั่นเหยื่อเองนะครับ เดี๋ยว
แบบใดอันขั้นสำรวจบักนาวอ่ะ
แมน เอามาอีกหนึ่งลูกมะนาวค่ะ
เอามันเคลื่อนออกจากกล่อง
ยิ่งบ่ายมายิ่งตัวเล็กครับผม กำลังครับ
โอเคได้เลย ถ่ายวิดีโอเลยนี่
ครับผมรอบนี้ได้ปลาทูครับ ได้ปลาทูครับผมปลาทูครับสองตัวครับ ตอนนี้ก็บทสรุปนะครับ วันนี้ มาถึงหมายตั้งแต่ ประมาณ 10 โมงเช้าครับผม ลงเบ็ดลงก็ประมาณ 10 โมงกว่าครับ ดูบทสรุปในวันนี้ครับผม มาดูครับจะได้เก็บเบ็ดนะครับ สรุปวันนี้ครับ ครับ สรุปวันนี้ครับผม ได้ ประมาณ จะไปทำปลาส้มครับผมวันนี้ครับ หมาย เขื่อนลำปาวครับผมหาดสวนแก้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมคลิปของพวกวันนะครับผมสวัสดีครับ ทำมาเรียงมากครับนี่เห็นไม่สั้นครับ หมายเฮียนลำปาวครับผมหมายเฮียนลำปาวครับ ครับผมบทสรุปครับ ปลา มีแป้งน้อยล้วนๆครับปลากระมังล้วนๆครับ สายหวานครับสายหวาน สุดยอดครับ
จบแล้วแม่นบ่
ครับผมกลับบ้านแล้วนะครับ ฝากหน้าพี่น้องทุกคนนะครับมาตกปลาตัวยังแล้วครับ ขยะครับผมขยะ เอาขยะมาแล้วเก็บเมียบ้านน้ำครับ หมายที่เขาจะมาตกปลาจะได้สะอาดครับ ในถุงหนึ่งพอดีครับผมทั้งขยะ เจ้าของทั้งขยะผู้อื่นครับในถุงหนึ่งพอดีครับ เก็บขยะพร้อมครับขอบคุณครับ